สวัสดีครับพี่น้องทางฝั่งลาวบอโอนกัมพูเชีย แล้วก็ทางต่างประเทศนำด้วยครับผม พบกับป้าหมีกินแซ่บช่องป้าหมี Channel นะครับ <laughs> กุ้งสดน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรปลาแดกครับผมมาอีกแล้วโอ้โห สุดยอดเลยครับผม อ่าพอดีคำเลยครับสิบห้าโตนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับลุยเลย <laughs> สุดยอดเลยครับผมนี่น้ำจิ้มสุดยอด แต่น่าจะเผ็ดสุดยอดเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวลุยเลยนะครับนี่เลย ชิมเข้าไปเลยนะครับผม
จิ้ม
จิ้ม
อืม จ้าจ่าจิ้ม
อืม เข้ากันกับมะระด้วย อืม นี่เลยครับ สุดยอดเข้ากัน ลองสลัดนะครับพี่น้อง โอเค บอกโอนมาต้องเอาคะแนนนี่บ้าง บังกองสด มวยมามัดมวยมามัดบ้าง Okay, come to eat together, all my friends. You see this one? <laughs> Very tasty, uh, tasty to, to eating. And also this one, the chili. So hot. Mm-hmm. ผักแพรวน้ำนะครับ <laughs> เริ่มเผ็ด <laughs> อือหือ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวถ้าเผ็ดเดี๋ยวจะกินมะระ ขี้นกแก้เผ็ด อือหือ สุดยอด สุดยอดเลย ตัวละคำตัวละคำครับผม <laughs> ลองเฮ็ดเบิ้งนะครับพี่น้อง បងប្អូនសាកធ្វើមើលណាបាទ អឺទឹកទឹកប្រហុកកោះកុង អាដាក់ប្រហុកផងទឹកត្រីកោះកុងណាបាទ ជ្រលក់ទៅឆ្ងាញ់ <clears throat> ចូលគ្នា ដូចហូបពងទាកូនតា <laughs> อืม มันเข้ากันเหมือนเรากินในไข่เป็ด ห้างๆ <laughs> แซ่บครับ อืม อืม เข้ากันดี <laughs> อื้อหือ แซ่บ
เผ็ด
ไม่เป็นไรครับได้มาละแกเผ็ดอยู่ <laughs>
พริกเผ็ดแล้ว
เขาก็ดีจะเผ็ด
กินกุ้งมันต้องกินเผ็ดเผ็ด อุ้ยโทษค่ะ
อือหือ นี่เลยครับผม <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ